วิธีเอาไอ้ต้นกล้าลงอนุบาลลงกล่อง ก็ตรงช่วงนี้แหละค่ะนี่ ต้องให้มี ต้องให้น้องเขามีราก ถ้ามีรากแล้วจะต้นสวยเลย จะต้นแข็งแรง ต้นขนาดนี้เราย้ายไปแป๊บเดียวก็ได้เก็บค่ะ อันนี้พอที่จะขยายออกไปแล้วนะ แต่เรายังไม่ได้ขยาย รอให้ทำเอาต้นลงถ้วยให้เสร็จก่อน วันนี้เอาเอาต้นลงถ้วยแล้วก็จะอนุบาลให้เสร็จก่อน ถึงเวลา ถึงเวลาที่จะนำไปปลูกจริงแล้วค่ะนั่น นี่ อันนี้ก็ถึงเวลาที่จะอนุบาลเหมือนกัน <laughs> ก็เลยทำไม่ทันนี่จ้ะ ทำไม่ทันเลย แมลงหวี่ขาวที่สวนเราเริ่มจะเยอะแล้วนะทุกคน แมลงหวี่ขาวเยอะแล้ว สั่งไอ้เชื้อราเมไอ้บิวเลียมายังไม่ถึงเลย จะฉีดให้แมลงหวี่ขาวเขาป่วย ป่วยแล้วก็เป็นหมันลอกคราบไม่ได้ประมาณนี้แหละ แล้วก็จะป่วยตาย ถึงจะกำจัดได้ในส่วน บินว่องแว้งเยอะเลยค่ะนี่ ที่จะบินอยู่ข้างบนนี่เห็นไหมบินขาวๆนี่โอ้ยผักบุ้งนี่ผักบุ้งไฮโดนี่ ขนาดนี้น่าเอาไปผัดได้แล้วนี่ทำผักบุ้งไฟแดงเนาะสวยจังเลย อันนี้ก็คือผักชีค่ะนี่ผักชีปลูกหน้าฝน ผักชีปลูกได้นี่ไฮโดรโปนิกนี่ถ้าเธอจะใส่ในถ้วยมันก็ยุ่งยากต้องใส่ฟองน้ำอีกอันนี้สบายเลยนี่แบบนี้ดูสิทดสอบดูจะโตดีไหมอันนี้ต้นกล้าของลูกค้านี่ผักสลัดลองมาลงในน้ำดูดิรากก็ยาวแล้วเนาะก็จะลงมากินน้ำแล้วนี่อันนี้ต้นกระหล่ำกระหล่ำก็สวยดีนะทุกคนนี่จะส่งลูกค้าได้แล้วนี่สวยจัง ลูกค้าเขาสั่งเขาจะเอาไปลองปลูกหน้าฝนดูต้นกระหล่ำไม่รู้จะเขาจะปลูกได้ไหมวันนี้เราก็มาไอ้นี่แหละเราก็มาทำไอ้นี่แหละลงถ้วยปลูกอนุบาลต้นกล้าไฮโดรโปนิกนี่รากสมบูรณ์แข็งแรงแบบนี้สวยลงไปก็สวยค่ะนี่นี่จ้ะไปแล้วสวัสดีค่ะ